โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ แม่จะลงดอกไม้ตรงนี้นะ ช่วยกันไหมครับ ฮะ โอเคแม่ขุดดินก่อนการเล่นไปนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตก ใครจะมาช่วยนะ ใครจะมาช่วยแม่ขุดดินเนี่ย ฮะ
ใครช่วยแม่ทีแม่
เนี่ย ลงต้นไม้ลงดอกไม้ตรงนี้ จะปลูกโอ้ยมีไส้เดือนด้วยกัน นี่ตัวใหญ่เลย เห็นไหม เอาไหมเพื่อนดูสิ อุ้ย นี่ไส้เดือนกัดเห็นไหมนี่ ไส้เดือน
หนูไปกับแม่ได้ไหม
ไปใส่รองเท้าบูทไป มันทำแสดงว่าดินอุดมสมบูรณ์นะลูกรู้ไหม นี่จะลงหน่อไม้ฝรั่งดี ดูก่อนละกัน นี่กวาดใบไม้นะลูก
ใบไม้เหรอ
กวาดแบบนี้ กวาดออกมานี่กวาดลากออกมา ระวังโดนไส้เดือนนะ แม่เอาเขี่ยไส้เดือนเขี่ย ตัวใหญ่
นี่เหรอ
ลากออกมานี่ลากออกมา นี่อยู่ตรงนู้น ลากออกมา
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
ไส้เดือน
ไส้เดือน
กับมด นี่อันนี้อะไรอันนี้ด้วง มีด้วงกัดมาดูด้วงนี่มีด้วง
ด้วง
นี่ไงด้วง
ด้วงชัดตัว
ด้วงอ่ะ มีด้วงด้วย
ใช่
ด้วงด้วยเห็นไหมนี่ไปละไปละ
แม่มีไส้เดือนยาวด้วย
ใช่มีไส้เดือน กัดตื่นเต้นไหมครับ
เก่งมาก
ชอบไหม
ชอบฟัง
เนี่ยจะไปทำไส้เดือนนะ ดินสมบูรณ์ไงถึงมีไส้เดือนรู้ไหมลูก ต้นไม้ก็สวย
แม่ถ้าเรา
เรามาขุดต่อก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ
ปลูกต้นแอปเปิ้ลน่ะ เรากินแอปเปิ้ลได้
ใช่เราปลูกอะไรเราก็จะได้กินอันนั้นนะ
แต่ว่าเราต้องรอให้มันสุกก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะให้มันโตให้ออกลูกเหมือนมะม่วงเห็นไหม
ใช่
ต้นโตถึงได้กินนะ นี่มะเขือเทศออกดอกออกผลแล้วครับต้นสูงจ้ะ เพราะมันไม่โดนแสง ทำงานต่อก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ อ้าวแม่สรุปลงหน่อไม้ฝรั่งนะออกัสบอก มารดน้ำต้นไม้ลูกอันนี้แม่เตรียมแม่ละอ่ะออกัสไปรด
นี่เหรอ
แอบไปรดไป ออกัสบอกให้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งใช่ไหมลูก เราก็จะได้กินอะไรละปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
โอ้ยน้ำเต็ม
อ่ะกัสไปไม่ได้ละ แม่รดเองนี่ไง เดี๋ยวไม่เป็นไรฝนมันตกอยู่ ออกมาออกมานั่นน่ะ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 เปื้อนละเห็นไหม ตัวเองก็ไม่ชอบเปื้อนๆน่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหมออกมาลูกออกมา นี่ครับ
แม่มันร่อนน้ำอ่ะ
อะไรรดน้ำต้นไม้ไม่ได้ร่อนน้ำ
มันมีน้ำมันเต็มเลย
ไม่เดี๋ยวแม่เทนี่ให้แป๊บนึง ออกัสอยากรดน้ำต้นไม้นะครับอันนี้นี่ไม่หนักหรอกยกขึ้น พยายามนั่นแหละรดต้นเข็มออกัสเนี่ยออกัสชอบ แม่มาขุดข้างนี้นะ เจอ กิ้งกือยักษ์ด้วย ออกัส มาดูกิ้งกือยักษ์แล้วลูก กัสครับ มาดูกิ้งกือยักษ์แล้ว ชอบไหม นี่มาดูแล้วนี่ใกล้ๆนี่ ตัวใหญ่เลยนะปกติออกัสจะเห็นตัวเล็กๆสีแดงใช่ไหม มาดูแล้วนี่มาดูใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวดูขามันดิมาดูอีก ดูขามันดิขามันเยอะเลยนะ อ้าวรดให้หมดนั่นแหละ ยกขึ้นสิลูกนี่จับตรงนี้ จับตรงนี้ นั่นแหละเห็นไหมน้ำก็จะออก เสร็จแล้วครับ ภารกิจออกัสวันนี้ครับ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งจะได้กินอะไรหรอ
กินดอกไม้ฝรั่ง
โอเคปลูกอะไรก็ได้กินแล้วนะครับ ทำมาละนิดละหน่อย เดี๋ยวแม่ค่อยเอา ขี้วัวมาใส่
บัวอยู่ไหน
อยู่นู่นข้างหลังน่ะ
ไปด้วยนะ
ยังไม่ใช่วันนี้พอละออกัสเปื้อนหมดละ อ่ะบ๊ายบายก่อน
อาบน้ำก่อน
จะอาบน้ำเหรอ เพิ่งอาบไปนะ เดี๋ยวอาบให้อ่ะบ๊ายบายก่อน อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
รักนะ
จุ๊บจุ๊บ